สวัสดีครับเย้ว้า สวัสดีครับเย้ ก็กลับกันมาอีกแล้วอย่างรวดเร็วและทันใจกันใน อี พี สามนั่นเอง
มาบ่อยมาก
อ่า วันนี้เราจะมาทำกันอะไรกันครับคุณซอกเกอร์
เราจะมา react
ใคร
อะไร react ใคร
ใคร
react ใคร
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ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 
เอ๊ะ
เอสอาร์เอ
aespa ไง เย
เย้ aespa ก็ได้ comeback แล้ววันนี้กับ first mini album แรกของนางนั่นเองทั้งสี่คน
ใช่
มาดูซิว่าวันนี้นางจะหาแบ็คบัมบ้าเจอหรือมั้งนางจะไปสู่ขวางยาหรือยัง
เอาก็
นาคีเหรอนาคี
ใช่นางไปหานาคีของนาง อีคำแก้วมันมีงูนะ
เออแคมแก้วมีงู
อ่า
อันนี้ก็มีงู
ทุกคนพร้อมหรือยังค่ะ
เอาเลยเหรอ
ทุกคนพร้อม
พร้อม
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมมาตั้งแต่มันเริ่มเปิด
พร้อมมาก
โอเคงั้นไปดูกันเลยไป
พร้อมแล้ว วู้
มาแล้ว อีทุกคนมีมีงู
Oh my gosh, don't you know I'm a savage?
เออ เออ
เออ
I'm a killer, 널 깰 아직 도 가 리고 환각을 펼친 no fella.
เอาแล้วค่ะ
We holla. 두 렵지 않아 no no hit too harder.
เออ
ๆไอ้ยา
날 믿어 너리 fake on me. 준비가 안 된 무대로 몰아놔 fake on me.
เออ
Got everybody mock up to me. 수치를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔. 싸늘한 관중 무너져 I 더는 못 참아 say no.
มันคือเพลงอะไรอ่ะ
Savage
เออไม่ใช่ตอนนั้นมันคือเพลง โอเคแหละ
ต้องค่อยจูน
เออเอองูไปเลยดิ
วันสิ
<laughs> เหี้ยแล้วคนโกงงูอ่ะ
เอาสิวะ
สัตว์ประหลาดอะไร
เออ
อืมโอเค
ไปไปเออ เออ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 
이제 내가 너를 잡아 now. I'm a savage. Give me, give me now. Give me, give me now. 너의 말이 보여 네 약점 algorithm. Give me, give me now. Give me, give me now.
มันดูเป็นเกมเนาะ
เออ
Savage. Mm, Everybody look at me. 익숙 하잖니.
เออ
양보해 참아야만 돼.
ไป
어른스럽게
จบไปเลยค่ะ
I'm locked up in the glass. 난 놀고 싶은데 너무 끔찍한 기대
เอ
โอเคเออ
อเกมจริงแหละคอมโบไปดิ
I'm going 광야로 gaming. 물리쳐 교면 이간질 엠아이로 부터 멀어지게 만들어
โอเคพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์แอปเปิลหนึ่ง
데미지를 내게 인정사정
โอ้มาแล้วค่ะเออ
ว้าวเออเออ
พี่หนิงกู
ไป
เออ โอ้ตาสองสีไปเลยสิคะ
โอ้ย เออแรงมากตาแรงมาก
พี่เชียนมาดไปเลย
เออ
อีเก็บไว้ชิมมาด
<laughs>
เออเออ
เออเออ
เออไป เออมันมาแล้วเออ
เออเออแล้วมันมาเร็วเฮ้ย
มากันละอ๋อยังอยู่
แล้วนี่น้องเขามาเร็ว
จริง
ก็เปลี่ยนบล็อกนะก็เปลี่ยนบล็อก
เออเปลี่ยนวงด้วยนะ
อย่างเนี้ยคือต้องเปลี่ยนทุกชุดอยู่ตั้งแต่ อี พี ซิงเกิลแรก
จริง
เออต้องไปแล้ว
เออ
เออ อุ้ยนาวิสนาวิส นาวิสค่ะ
อุ้ยอุ้ยนางวิปังนะ
นาวิสนางสวยนะ
เออนางวิน้องสวยนะ
มิสเตอร์นาวิสหล่อ เออ
โอ้ยโอ้ย
การ์ตูนอีกหนึ่ง
โอ้ยปากอนิเมะเลย
ทีดีทำยากทำสองดีแม่งเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ
เออ Savage
อุ้ย
อุ้ย อู้ เออเออ เออเฮ้ยผมไม่ดิ
ดวงตาของอะไร
ขออะไรนะ แบบแบมบาดเหรอ
โอ้โหสูงมาก
โอเค
อู้นางมันรันโน้ตไม่หยุดเลย
ไฮโน้ตคู่ไปเลยสิคะ
เออนางรันโน้ตแบบ
เออโอ้ย
เอ้ย
ไม่มีอะไรแล้วเออเออ
ดึงเออ
เออ
เออ
อ่ะยังมาแล้วใจ
คืออะไรคืออะไร โอเคจบแล้ว
เหมือนสัญลักษณ์เกมเลยเนาะเพราะว่า
จบ
รบกวนเพลง
ที่เหมือนที่พวกนางอะไรวะที่เป็นที่อยู่บนหน้าพวกนาง
ใช
นะ
่
อืม
ไม่ใช่ว่าสปไม่ใช่ว่า
อ่ะ
spoil วงใหม่อีกแล้วนะ
<laughs>
หา
ฮะ
<laughs> อีกระเบิด
อีเลเบอร์
จบไปแล้วเมื่อกี้ลืมบอกว่าเรา aespa มา comeback ในเพลงอะไร
อ่า
เออ
ซาเว
ก็บอกทีหลังได้ไหม
จ
มาบอกทีหลังได้ก็คือแบบว่า
อ่าเพลง Savage
aespa มา comeback ในกับเพลงความว่าเอ้ยกับเพลงที่มีชื่อว่า
เอ้ย
ซาเวจ
Savage นั่นเอง เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ
ก็เมื่อกี้ นาวิสคืออะไร
อ๋อ
<laughs>
เป็นเป็น feel แบบคนควบคุมระบบ
นาวิสคืออะไร
หรอ
อ่า เอ ไอ หรอหรือว่า
มันมันเป็นคนแบบ
คนช่วยเหลือปะใช่ไหม
เพราะว่าจะเป็นคนเปิดประตูมิติให้สี่สาวเขา
อืมใช่ใช่
อ่
เออนั่นแหละเออเออใช่
ไปอ่ะ
า
แบบเชื่อมต่อกับโลกกวาง
เออ ใช่เป็นคนเชื่อมเป็นแบบเป็นผู้ที่เชื่อมต่อ
สิงอ่ะ เอออะไรประมาณนั้นนะไม่รู้เพื่อน
อ่า feel นั้นใช่ไหม
มาคอมเมนต์นะแบบถ้าไม่รู้เรื่องถ้าพูดผิดก็มาคอมเมนต์กัน
เพราะไม่รู้ข้อมูลเหมือนกัน
ใช่ข้อมูลนี้ไม่ได้แน่นขนาดนั้น
จริง
ไม่ถึงนี่ไม่รู้ข้อมูล
จากวัน aespa มันใหญ่ใหญ่หลวง
อืม
จำไม่ได้
ที่สุดมันเหมือนแบบเหมือนเกม feel เกมอะเนาะแบบเข้ารังงูตี monster feel นั้นเออ
อ่าเริ่มผจญภัย
ใช่ผจญภัยใช่ผจญภัย
โอ้ และเพลงล่ะเป็นไงบ้าง
เพลง
เพลงนั้นก็มีความแบบความ เอส เอ็ม นะแบบ
จริง
คือใช่ไหมมันจะเป็นความ
งง
เอส เอ็ม ที่แบบฟังครั้งแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
จริงต้องฟัง
อืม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 
ต้องฟังต้องฟัง
วน
ต้องฟัง
วนวนวน
ใช่
ซ้ำ
เดี๋ยวมันจะติดหูไปเอง
วน
ใช่แต่รอบนี้แบบมาเบากว่ารอบสองรอบแรก
เออเบา
อืมอืมอืม
จริง
เบามากเบา
อืม โอ้แบกมันมาคือโอ้โหแหกขาแบบวุ้มลงไปเลย
จริง ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลเวลก็คืออะอย่างวะ
ไอะอย่างไปเลยอัน
เออ
อะอย่างวะ
นี้ก็แบบเรียบเรียบเรื่อย
เออ
เออเออเออจิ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 
ๆมีแค่แบบท่อน ท่อนท่อนอะไรนะท่อนแบบเบรกแดนมาที่แบบ
เออเบรกแดน
ที่มันเป็น sound อิเล็กทรอนิกส์อย่างสูงส่ง
อื ม
จริง
เป็นไงบ้าง
ในฝั่งของปต
ๆอะไรเหรอ
ในส่วนของปอปอเป็นไงบ้าง
ไม่นี่สนใจเนื้อเรื่องไง
ปต
อ
เอ
เออ
คื
๋อ
เออ
อเนื้อเรื่องมัน
อ
เออ
เหมือนเหมือน
สายเกมอะเนาะ
เหมือนมันมาฉากที่ประมาณว่ามันไปตามล่าเขาไปตามล่าแบ็คแมนบ้านแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาอะร้ายนะเธอคิดว่าฉันจะให้เธอเออเธอคิดว่าฉันจะให้เธอแบบได้ออกมาทำร้ายคนอื่นหรออะไร
แบบนั้น เออใช่
อื
เงี้ย
อ่า
ประมาณนี้เนื้อ
ม
เออมันเลิศกูก็คือไม่ไม่ได้อ่านซับเลย
เรื่อง นี่สนใจเนื้อเรื่อง
เหมือนกันไม่ได้อ่านซ้ำเหมือนกันดูแต่เอ็ม
ดู เอ็ม วีอย่างเดียว
วี
แค่ดู เอ็ม วี ก็จะไม่ไหวแล้ว
เออจริง
งูใหญ่สะใจมาก
จริง
อืมงู
เป็นไง
ใคร
มา
บ้างเป็นไงบ้างอะงู
กลัวใครกลัวงูคือ
ไม่ได้ดูไม่ดูไม่ได้ดูเลยหลับตาหลับตา
คนกลัวงูคนกลัวงู
หลับตา
ตัวแทนของคนกลัวงูทางประเทศไทยนะตอนนี้
โอ
จริง
้ ดูได้ไงอ่ะ
ก็งูมาทั้งหมดสี่สี่ตัวไปเลย
ดูไม่ได้อ่ะ
ไปเลย
สรุปสักนิดสักหน่อยเกี่ยวกับสามคำไหม
สามคำ
ตามคอนเซปต์ของเรา
เริ่มจากทางไหนเอ่ย
นูน
ทางนู้นบ้างทางนู้นบ้าง
อ่ะทางโน้นเลย
ทางนี้เหรอ
ใช่แล้วสามคำให้กับ
ฉันบอก
Savage
ฉันบอกเลยว่ามีตาย
เกิน
เออ
สามคำตรงไหนวะ
เอ็ม วีต้า
เอ็
อ๋อ
เชีย
มวีตาเชีย
โอเคโอเคโอเค
อืม
อ่ะก็ไปฉันบอกเลยว่า
ฉันบอกเลยว่า
บักเหงาแต่
อ๋อ
ฉัน
โอ้
โอเคโอเคไม่ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
บอกว่าฉันบอกเลยฉันบอกเลยเหรอ ฉันบอกว่าฉันบอก
มันเกินไปไหมตั้งแต่ฉันบอกอ่ะ
เออ
อ่ะตา
นี่แหละการซีนคนหนึ่ง
อืม
ปอลอ
อืมรัดตัวไปเลยสิคะแบบว่าตัว
อ่ะงูละตัว
งูรัด
ก็คือ
เออ
ตัว
เนื้อคู่แกเหรอ
งูมันรัดฉัน
จริงงูมารัดตัวฉันฉันตื่นขึ้นมา
เออ
ฉันโดนงูรัด
งูมารัดรัดเออ
ฉัน
งู
งู
กูโดน
รัดงู
โดนงู
รัด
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 งูรัด
เนี่ยงูใหญ่มาก
อุ
เอ้
เอ้
้
ย
ยงูใหญ่
ย
อีคำแก่มันมีงู
จริง
อุ้
แท้
มันมีงู
ย
งูมันเต็มเลย
อืม
อุ้ยไม่ไม่พ้นเรื่องงูเลยเหรอ
ทำไมทุกคนเป็นงูกันหมดเลยอะแล้ว
เอ อ
อ่ะ
กูก็คิดไม่ออกไง
โดนเพื่อนชี้กันไปหมดแล้ว
อี
กับคำที่มีกับสามคำที่ว่า
อ่ะ เล่นใหญ่มาก
เอ
เออก็ใหญ่จริง
อ แต่
ใหญ่จริง
อย่างก็คืออย่างก็คือมีแค่สองเซตเหมือนเดิม เซตเต้นแล้วก็เซต เอ็ม วี อย่างละคนแค่
อืม
จริง
นั้นเองมัน
แต่รอบนี้ก็คือมาแปลกหน่อยมีสอง
ใช่
ดี
มีสองดีเพราะว่าสามดีทำแยกกูมั่นใจเลย
ใช่
กูมั่นใจเลย
<laughs> งบหมดแล้วไงโอ้โห
งบหมดแล้ว
หมดแล้ว
ทุ่มไปกี่ล้านเนี่ยกี่ เอ็ม วี มีอันนั้นอะมีสาม
อืม
ดี อะอ่ะ สอง ดี สอง ดี แล้วกันหลังจากนี้คือ สอง ดี แล้ว
สองดีแล้วนะตั้งแต่นาวิเข้าพาพาพาเข้าโลกสองดีก็คือสองดีเลย
อืมสองดีเลย
แล้วเดี๋ยวไปไปมาเลยนะทำการ์ตูน
ขายเป็นโหลดบนเว็บตูนให้อ่านแค่อ่าน
ขายเป็นการ์ตูนเว็บตูนเลย
ทำเป็นอนิเมะไป
ยิ่งกว่า
ก็รอดูเลยว่าจะเป็นยังไงต่อว่า
ก็รอดูว่าเขาจะทำไหมนะ
เขาปีเข้าไปสู่โลกไหนกันแล้วกับจักรวาล
จริง
aespa แห่งนี้
อืม
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้ทุกคน
ติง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 
แล้วก็ ขึ้น ไอจี กลุ่มของพวกเราข้างบน เย้
เย่
สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อน เดี๋ยวก็เดือนนี้ comeback อย่าง
หลักเยอะมาก
เยอะมาก จริง
หลายมากโอ้โ
เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแน่นอนเดี๋ยวมาเ
เออมาเรื่อยๆ
ห
รื่อย
แล้วจะเต็มแน่นอนสำหรับ reaction ของเรา เป็นไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ๆใช่
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนอะไรกดไลค์อะไร
บ๊ายบา ย
อย่าลืมกด
ฝากกด
กดไล
ไลค์
ฝากอะไรอย่าลืม
ค์กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์กันด้วยแล้วกด subscribe ด้วยนะเย้
กด subscribe กันด้วยนะ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะ กดไม่ปีดีกดไม่ปีดีกดไม่ปีดี
อีก เหมือนสั่นระฆังเลย
เย้